คุณปู่วัยเจ็ดสิบแปดปีหอบทองสองบาทแก้บนอาตี๋สำเภาทองหลังถูกหวยหกแสนกว่าบาท สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัด ราชบุรีนะคะ ไปที่วัดใหม่สี่หมื่นนะคะที่ศาลาประดิษฐานเทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองนะคะวันนี้มีคนดวงเฮงเขานำทอง หนักสองบาทมาแก้บนนะคะ โดยผู้ดวงเฮงรายนี้คือนายสุนทรกิติจินดาวงศ์อายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ เป็นชาวอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะอดีตเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในยุคเก้าสิบนะคะ สวนอาหารนัดพบเมืองสมุทรสงครามนะคะจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก่อนจะปิดกิจการลงกลับมาอยู่บ้านด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะได้เดินทางมาพร้อมครอบครัวนะคะเพื่อนำสร้อยคอทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนักสองบาทมูลค่า ห้าหมื่นแปดพัน บาทจำนวนหนึ่งเส้นมาถวายต่อเทพเจ้า อาตี๋สำเภาทองนะคะพ่อค้าเรือสำเภาชาวจีนเพื่อเป็นการแก้บนตามความเชื่อนะคะ โดยนายสุนทรเปิดเผยว่า เขาได้เดินทางมากราบไหว้เทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองเพราะได้เห็นจากข่าวจากทีวีแล้วก็เกิดความศรัทธาจึงได้ชวนญาติเดินทางมาหาว่าอาตี๋สำเภาทองที่ตั้งอยู่ในวัดใหม่สี่หมื่นนั้นอยู่ที่ใดจึงได้มาพบว่าอยู่ในตำบลสี่หมื่นที่อำเภอดำเนินสะดวก และก็อยู่ในสวน หากไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะไม่ทราบเพราะว่าตนขับรถหาอยู่หลายรอบจนมาพบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จากนั้นได้เดินทางมากราบไหว้และบนบานศาลกล่าวต่อเทพเจ้าอาตี๋สำเภาทอง คือบนไว้ว่าขอให้มีโชคถูกรางวัลใหญ่หากถูกรางวัลจะนำทองคำหนักสองบาท มาถวายปรากฏว่า ได้เลข ที่ได้จากการเขย่าเซียมซีนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลปรากฏว่า ถูกรางวัลที่สี่จำนวนสิบห้าใบและรางวัลอื่นๆอีก รวมมูลค่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จึงบัดนี้จึงนำทองคำมาถวายตามคำที่พูดไว้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก ปกติจะเห็นจากข่าวทีวีว่ามีผู้คนที่เดินทางมากราบไหว้แล้วมีโชคดวงเฮง นำทองคำมาถวาย ตนจึงได้เดินทางมาขอโชคลาภจากอาตี๋และก็บนทองคำไว้ดังกล่าวปรากฏว่าก็เฮงจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงเขาก็มาแก้บนกันอย่างนี้นะคะนี่เลยนะคะ ก็เอาสร้อยคอทองคำมาคล้องคอให้อาตี๋สำเภาทองแบบนี้นะคะ หลายท่านคงสงสัยนะคะว่าทองจริงๆที่เขามามอบให้อาตี๋สำเภาทองทางวัดนำไปไหนนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดใหม่สี่หมื่นมีคำตอบให้ท่านนะคะ พระปลัดญาณเดชจันทโสภโน เจ้าอาวาสวัดใหม่สี่หมื่นกล่าวว่า หลังจากที่มีญาติโยมนำสร้อยคอทองคำมาถวายให้เทพเจ้าอาตี๋สำเภาทอง ตามความเชื่อและความศรัทธา ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งอาตมาก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้ ทั้งนี้ทางกรรมการวัดก็จะเก็บรักษาทองคำนี้ไว้ก่อนเป็นการชั่วคราว หลังจากนี้ก็จะได้สร้างตู้กระจกขนาดใหญ่มาเพื่อครอบองค์อาตี๋สำเภาทองเอาไว้ เนื่องจากขณะนี้มีชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธานำทองคำมาถวายให้จำนวนหลายบาทแล้ว โดยเฉพาะที่ติดหน้าผากก็เป็นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนักหนึ่งบาท พร้อมทั้งติดกล้องวงจรปิดไว้เพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะเข้ามาโจรกรรม และดูแลความปลอดภัยเอาไว้ ส่วนทองคำชุด ไหนที่ญาติโยมนำมาถวายให้อาตี๋สำเภาทอง แล้วประสงค์ให้ทางวัดเปลี่ยนเป็นเงินปัจจัย ก็จะนำเงินมาเป็นปัจจัยบำรุงวัดและดูแล เด็กวัดที่รับอุปถัมภ์เอาไว้กว่า เก้าสิบ คนต่อไป นี่เลยนะคะ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็บอกละเอียดนะคะ นี่เลยนะคะ อาตี๋สำเภาทองนี่ให้โชคให้ลาภคนจำนวนมากเยอะแยะเช่นกันนะคะ เป็นที่โด่งดังมากนะคะ ในแถบราชบุรีแล้วก็ใกล้จังหวัดใกล้เคียงนะคะ มีข่าวโด่งดังหลายงวดนะคะ ที่คนนำทองไปแก้บนอาตี๋สำเภาทองนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับบรรยากาศที่วัดใหม่สี่หมื่นนะคะ ประชาชนเดินทางมาขอโชคขอลาภ มาแก้บนกันอย่างคึกคักนะคะ นี่เลยนะคะ แก้บนเสร็จเขาก็มา ล้วง ลูกบอลที่ไหที่ข้องขนาดใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไหเป็นข้องขนาดใหญ่นะคะ จากนั้นก็จะเดินไปส่องที่เลขอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะ ตัวเลข ขนาดใหญ่นะคะ เรียกว่าเลขโสรสสารตะนะคะ นี่เลยนะคะ ในอ่างน้ำมนต์หรือโอ่งน้ำมันขนาดใหญ่นี่นะคะ มีเลขนี้เลยนะคะ เลขศูนย์ เลขสี่ เลขห้า เลขสอง เลขสาม และเลขแปดนะคะ ซึ่งเลขที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีสาม สอง ห้า สี่นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ของวัดใหม่สี่หมื่นนะคะ ซึ่งเป็นเลขโสรสสารตะนะคะ ซึ่งเป็นการทำพิธี แบบโบราณนะคะ โดยมีเลขที่เห็นก็คือศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สี่นะคะ ซึ่งเรามาวิเคราะห์กันดูนะคะว่าเลขโสรสสารตะนี้ จะมีแนวทางตัวเลขแบบไหนบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะพยายามซูมให้ท่านดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะเราอาจจะจับแบบนี้ก็ได้นะคะจะได้เลข สามสอง สองห้า ห้าสี่ สามสี่ แปดสาม แปดศูนย์ สามห้านะคะก็แล้วแต่ของแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะคะ บางคนถนัดที่จะมอง ตัวเลขแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะนำตัวเลขที่อยู่ใกล้ๆกันนี้มา ทำเป็นแนวทางแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ แปดสามศูนย์ สองห้าสี่ สามสองห้า แล้วก็แปดสามสองนะคะ นี่เลยนะคะตัวเลขโสรสสารตะของวัดใหม่สี่หมื่นนะคะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็แล้วแต่เทคนิคนะคะว่าบางคนก็อาจจะจับ ตัวเลขที่อยู่ไกลๆกันเอามาจับคู่กันหรือบางคนอาจจะดูเลขที่มันอยู่ใกล้ๆกันเอามาจับชุดนะคะ นี่เลยนะคะตัวเลขโสรสารตะนี่จะไม่อยู่นิ่งนะคะจะหมุนไปเวียนมานะคะขยับไปขยับมานะคะ แล้วแต่ ว่า คนจะไปมองตรงจังหวะไหนนะคะนี่เลยนะคะเราก็เลย ทำให้ท่านดูเป็นแนวทางนะคะ นี่เลยนะคะซูมให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะท่านจะได้ มองเห็นแบบชัดๆทุกมุมเลยนะคะนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะคนก็จะมากันอย่าง ต่อเนื่องนะคะ บางคนก็มาขอโชคขอลาภบางคนก็มาแก้บนบางคนก็มา จุดประทัดแก้บนนะคะซึ่งวัดใหม่สี่หมื่นนี้นะคะนอกจากจะมีอาตี๋สำเภาทองแล้วนะคะที่นี่ยังมีกุมารไอ้ไข่ด้วยนะคะก็เลยทำให้บรรดาคอหวย เดินทางมาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักนะคะแล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับไปซึ่งเป็นข่าวโด่งดัง มาตลอดเลยนะคะนี่เลยนะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภที่วัดใหม่สี่หมื่นก็ไปได้นะคะ อยู่ที่ตำบลสี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะสวัสดีค่ะ